จินปะ
โอ้โหลืมซื้อของแล้วเอ้ย
เอ้ยเพลงเล่นมานานแล้วนะหัดซื้อของบ้าง
บางเกมก็เล่นไปจนประมาณมีตังค์ 5,000นะ
อะไรเกียววับเข้าไปทำไมอ่ะ
<laughs> ลืมซื้อของ
LL หรอก คือป้อม คือปกติ RV มันรับได้3 นัด
เฮ้ยเฮงเฮ้ยฟุกสนเปล่า สโลแล้วเปียะ
ฟุกไหนวะฟุกไหนวะ
อ้าวไม่ใช่ฟุกเหรอ
ผม support เออผม support อยู่
พี่หมิงว่า
เดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเอง พอ เอานะเอาล่างนะเอาล่างนะ
เนี่ยเขาวางดักไว้แล้วเป็นไง
อ้าวเก่งเก่งเดี๋ยวมึงแตกเดี๋ยวมึงแตก เฮ้ยให้ขโมยตังค์มันก่อน เฮ้ยขโมยฮิวขโมยฮิว
อีฟจะหมดแล้วนะครับ
อ้าวเฮงเอาเหรอจัดดิจัดดิเฮงจะตายแล้วเฮงนิดนึง
ไม่ใช่เอา
เอาหน่อยเอาหน่อย ไออาลิมาว่ะ สวยสวย อ่ะ <laughs> ที่คนเจอคีตีตายพุกมาทางขวา
เฮ้ย วิ่งวิ่งเอาจ่า
เปียะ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 โอ้ยเป็นแข็งไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โห
นะมาแล้วนะ โอ้โหมึงยิงธรรมดาให้เฮงกูขอร้อง
มันไม่ใช่มันเล็งยังไงอ่ะ
เฮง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 มาช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
ศูนย์มันไม่ตรงอ่ะผมงงเลยอ่ะมันมาริมสุด
เฮงล่อดิเออเฮงล่อดิเฮงเฮงมาแล้วมาแล้วเอาดิ
ไอเกม
อ้าวมึงวิ่งไปหาบิดแข็งงั้นมึงไม่กลัวเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวบิดแข็ง
มันฮุกผมไม่โดนหรอก
มึง
มันฮุกผมมันทั้งชีวิตแล้ว
เปียะเปียะ
ประมาณแล้ว
เปียะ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 อย่าดึงกูไอ้สัตว์แตกสัตว์แตก
โดนบอมยิง
อ้าว รอดเว้ย เนี่ยศพต่อไป เตมาเซียดูดูดู นาซัดเหรอนาซัดเหรอกูถามเพื่อเฉยๆกูไปแล้ว ดูดิ พุ่งโคตรไกล อ้าวน้องน้องอยากลองของน้องอยากลองของพี่ถามเฉยๆพี่ไม่เอา โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูกดผิดกูกดผิดกูกดผิด สวนได้เนี่ยสวนได้เนี่ย สวนได้เนี่ยสวนได้เนี่ย
โอ้ยเหี้ยขัดใจมากในการยิงของมึง
โอ้โหทีเดียวปักธงไม่โดนข่วยเอ้ยเออพี่หมิงสวย จัดนะจัดนะถามนี้แหละจัดนะ
พี่หมิงบอก
เตมาเซียอยู่กับพี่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 มา
ที่ผมรอนานแล้ว
มามา
สโลไว้แล้วสโลไว้แล้ว
มา มา
ไหวหมด
มา
ไหวหมดไหว
โยน
มีภารกิจให้กดปิ๊ง ตีตีตี
สโลแล้วพี่แบงค์เอา
ตี ทีเดียวเฮ้ยปักธงไม่โดนเออตายอยู่อ้าวจริงจริงจริงนี่
อุ้ยตายอยู่
เร็วเร็วตีมันตีมัน โอ้โหเฮียแรงแรงโอ้โหไอ้สัตว์มึงที่มาตรงกูมึงที่มาตรงกูสโลแล้ว
ไม่พี่จะวิ่งหนีทำไมผมอุตส่าห์
โอ้โหพี่หมิงแรงอ่ะพี่หมิงแรงอ่ะ
พี่แบงค์ผมอุตส่าห์จะให้ฮิว
พี่หมิงบอก แค่กลับบ้านไปทีเดียวแรงเลยเมื่อกี้เนี่ย็
ก กูจะตายไงกูเลยหนี เอ้ยเยอะนะเยอะนะ ถีบได้ปะถีบได้ปะ
กูมือหนีแล้ว
เป็นไงสวยไหมล่ะ
หมาทางกัน
ไม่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 เชี่ยมันฮิว
โอ้โหโหดว่ะ
อุ้ยแอนนี่มา
ไปหนีไป
มาหน้าหมดมาหน้าหมดหลอด
หนีไปหนีไปหนีไป
สวย
สวยพี่
อืม
เอาจริงป่ะ
ไม่กลับบ้าน เย็ดเค
เอาว่ะ
เฮ้ยเอ็ดเรียวเอาว่ะ
โอเมนว่ะ
แม่โชคดีนะให้ซื้อมาวันเนี้ย
<laughs>
โชคดีที่ซื้อมา
จบเกมจบเกมจบเกมเกมใช้
หรือยากสุด
skill เป็น
พอยิงไปเริ่มมันแล้วโอ้โหมันยิงแรงมากเลยนะจะบอกให้
เออดูดิ
ว้าวขอโทษเพื่อน
เรียบร้อยเนี่ย
แบบ
เฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไร
หายสิ้น
มาเดี๋ยวยืนให้
มึงอยู่กับกูไว้แหละมึงอยู่กับกูไว้แหละ สวยสวยดูไอ้ฟุกฮิวสู้ ไอ้ฟุกฮิวให้กู เรียบร
เป็นไงเอาเป็นไงเอาเป็นไงเอา
้อย อันนี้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 
เป็นไงเอา
รอดิรอดิวิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้ว
ไปแล้วพี่แบงค์ฆ่ามัน
เรียบร้อยเรียบร้อยกูจะตายไอ้เหี้ยหมีโอ้โหควยหมีตีกู เนี่ยดูมือปืนเขาจะได้ฆ่าแล้วเขาจะได้ฆ่าแล้ว
โอ้โหโคตรทรมานเลยอะ
พี่แบงค์
จังหวะอุ้มเปลี่ยนกระสุนเนี่ย
พี่แบงค์ดูเลือดผมดิ
ฮะ
ทับจนวินาทีสุดท้าย
เออ
ไอ้เหี้ย
คือปกติเป็น carry ตัวอื่นนี่
น้องนัทเล่นไหมครับ
ป้อมแตกไปนานแล้ว
เป็นไงเจอฮิวสู้เป็นไง ไอ้เหี้ยยังฮะ
เฮ้ย เอาเรื่องก่อน support ตัวนั้นเอาเรื่องจัด
มันโกงจริงนะพี่ถ้าเล่นเป็นนะ ผมว่า
โอ้พอได้คิวอ่ะพี่หมิง นะ
ควอด้าคิว
พอได้คิว
แอสซิส12อ่ะ